สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Give Me 5 Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพูดคุย สนทนาสาระดีๆ รอบตัวท่านนะครับสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้ว หรือว่า First Jobber episode นี้เราเดินทางมาถึง episode ที่ 10 กันแล้ว ขออนุญาตแนะนำผู้ร่วมสนทนานะครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ สวัสดีครับอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะคุณโต้ง
และสัญลักษณ์ของรายการเรา Give Me 5 ครับอาจารย์นะครับ episode นี้เกี่ยวกับ Happy Workplace นะครับ เราจะมา recap ตั้งแต่ 1 ถึง 9 เลยนะอาจารย์นะว่า
อืม
Happy Workplace ของเราเนี่ย เราเดินทางมาอย่างไรบ้าง เราเป็นพอดแคสต์ของคนไทยเนาะ
อืม
เราเริ่มจากปีใหม่ไทยสุขแบบไทย มาผ่อนทุกข์คลายร้อน สิ้นเดือนไม่สิ้นใจ แล้วก็พูดถึงแรงงานด้วยนะ Mayday Mayday ใครยังไม่ได้ฟังไปตามฟังนะครับ
อื ม
พูดถึงพี่ที่น่ารัก น้องที่น่า love เจ้านายตัวตึง คู่หูที่ใช่ แล้วก็รวมถึงการสังเกตรู้ใจเพื่อนร่วมงาน อาจารย์ประทับใจหรือว่าอยากจะขยายในเรื่องไหนเพิ่มเติมใน 9 episode ที่ผ่านมาไหมครับ เพื่อให้ Happy Workplace มันเกิดขึ้นนะครับ
อาจารย์ชอบเจ้านายตัวตึง
<laughs> ยังไงครับอาจารย์
คือจริงๆบอกว่าองค์กรอยู่ได้นะคุณโต้งอยู่ที่ผู้นำจริงๆผู้นำคือเบอร์หนึ่งเลย
ครับ อืมครับ ครับ
แล้วเกิดผู้นำเนี่ยนะ แบบเอาใจทำงานด้วยใจใส่ใจ
ครับ
นี่คำว่าใจมันมาเยอะนะคุณโต้ง อาจารย์ขอต่อเนาะ
ครับ ได้เลยครับอาจารย์
มันมีน้ำใจ
อืม
จริงใจ
อืม
สนใจ
โอ
โอ้โห สาร้พัดใจซีรีส์เลย
ผู้ฟังครับ ใครยังไม่ได้ฟังนะ แนะนำให้ไปฟัง episode เจ้านายตัวตึงนะ จะมีคำพูดหนึ่งที่อาจารย์ปุ๋ยแชร์เราก็คือ voice หรือ noise
อืม
ซึ่งมันเกิดจาก ใจใจใจเมื่อกี้แหละ โอ
อืม้ใช่
อย่างนั้นนั่นเองเนาะ
สนใจ ใส่ใจ แล้วก็จะมีน้ำใจ แล้วก็มีความจริงใจให้กับลูกน้อง
ครับ ครับผม
แล้วถ้าใครอยู่องค์กรที่มีเจ้านายแบบนี้นะ คุณโชคดีมากๆเลยค่ะ
อืม นะครับ
อืม
หรือ
อืม
ถ้าคุณกำลังเป็นผู้นำอยู่
อืม
แล้วคุณสร้างองค์กรให้เป็น Happy Workplace
อืม
ด้วยการเข้าไปหลายๆ เมื่อกี้นะ หลายๆ หลายๆคำเมื่อกี้ใจซีรีส์เมื่อกี้เนาะเข้าไปแตะใจของลูกน้องหรือว่าของผู้บริหารของทีมงานเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืมใจซีรีส์ อืม อืม ใช
โอ้
่
พูดถึงใจเนี่ยขอขยายความนิดนึงเนาะทุกท่านครับ ถ้าทุกท่านได้อ่านงานวิจัยหรือว่า ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของหัวใจนะครับ ใจเนี่ยเขาเรียกว่าเดินทางได้เร็วกว่าแสง
อืม
เรานึกถึงดวงอาทิตย์ก็นึกถึงได้ทันทีเลยนะครับ หรือเรานึกถึงลูกมะนาวหนึ่งลูกกลมๆ
อืม
ฝานเปลือก แล้วก็บีบพรีชใส่ปากเรา
อืม
เราก็เปรี้ยวได้เลย
โอ้ย
จะเห็นได้เลยนะครับว่าใจของเราเนี่ย
อืมเหมือนกำลังกินน้ำมะนาวเลย
ใช่นะฮะเดินทางได้เร็วมากๆ แสดงว่าใจเนี่ยเขาเรียกว่ามี
อืม
power มี energy มี
อืม
ภาษาพระเนาะท่านเรียกว่ามีพลานุภาพเยอะมากทีเดียวเนาะนั่นก็ทำให้
อืม โอ้โห คุณโต้งพูดแล้วนึกถึงภาพเลยอะเหมือนเราตอนนี้เรานั่งกันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมนั่งคุยกันอะแต่ถ้าเกิดอาจารย์บอกคุณโต้งที่เราเคยไปทริปทะเลกันอะคุณโต้งอาจจะนึก
ครับ โอ้ภาพทะเลมาเลย
ภาพครั้งนั้นโผล่มาเลยเนาะ
ใช่
คือมันแบบเสี้ยววินาทีจริงๆเลยนะเหมือนเราไปถึงที่นั้นแล้วอะ
นั่นแสดงว่า Happy Workplace เนี่ยเกิดจากการใส่ใจเนาะเกิดจากการใส่ใจ
อืม แล้วถ้าเราคิดว่าเราจะทำที่องค์กรของเราให้เป็น Happy Workplace มันก็ทำได้นะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แล้วก็พอพูดถึง Happy Workplace ต้องนึกถึงพื้นที่ครับอาจารย์
อืม
พอพูดถึง Happy Workplace คนจะนึกถึงบริษัท Google เนาะ
อ๋อ
เพราะว่า Google เขาเป็นต้นแบบในการสร้างพื้นที่ให้พนักงานได้พักผ่อนหย่อนใจแต่
อืม อืม
ถ้าใครได้ฟัง episode ไหนต้องก็จำไม่ได้แล้วนะครับลองไปย้อนฟังดูเนาะที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่า น่าจะเป็นพี่ที่น่า love นะครับเราต้องสร้างพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับ
อ๋อ ใช่
แล้วก็พื้นที่แห่งความไว้วางใจและสุดท้ายคือ
ไว้วางใจ ที่ในการ
พื้นที่
แสดงออก
ในให้เขาได้แสดงออกโอ้คำว่า space นี้นะครับใหญ่มากนะครับแล้วก็สามารถสร้างได้เลย
ใช่
สร้างได้เลยไม่ต้องมีราคาค่างวดใดๆ
ไม่ต้องมีอิฐหินปูนทราย
ไม่ต้องตั้ง budget ไม่ต้องตั้ง budget
ใช่
ทำได้เลยว้าว
ใช่ มันเป็นทางด้าน mental ด้วยนะมันไม่ใช่เรื่อง physical อย่างเดียว คือการทำงานนะจริงๆหลายองค์กรมันมี research นะคุณโต้งว่า
ครับ
เนี่ยคุณจะต้องสร้างทางด้านphysical นะอย่างที่ตะกี้คุณโต้งพูดมาว่า Google นะ Google อาจารย์ก็มาเป็นเคสสอนนักศึกษาเหมือนกันค่ะมาแชร์ให้เพราะว่าอะไรคะ
ครับผม
Google เขาลงทุนกว่าปีละ 2,400 ล้านบาท
2,400 ล้านบาทโอ้
400 ล้านบาท ต่อ1ปี
ต่อหนึ่งปี
สำหรับค่าอาหาร
ครับผม
ที่พนักงานสามารถกินได้ all you can eat 24 ชั่วโมง
All you can eat ครับผม
มีให้ทุกวันบริการพร้อมเสร็จสรรพ
อืม ครับ
ปรากฏว่าเขาลงทุนขนาดนี้เพื่อให้อะไรฮะให้พนักงานทำงานโดยไม่ต้องห่วงกังวลเรื่องอาหาร
ครับผม
แล้วคุณหิวเมื่อไหร่ก็แวะมายิ่งกว่าเซเว่นอีกค่ะ
อืมครับผม
แล้วอาหารเขาก็จะเป็น healthy เป็น green เป็น clean food
อือฮึครับ
เพื่อดูแลสุขภาพพนักงานให้ดี
ครับ
พอสุขภาพพนักงานดีแข็งแรงพนักงานก็จะได้ทำงานดี
ครับ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ต้องลา
ครับ
เห็นไหมคะแล้วคุณก็จะมีความคิดมีไอเดียสร้างสรรค์คิดนวัตกรรมใหม่ๆให้กับองค์กร
อืม
องค์กรก็พัฒนาแล้วก็สร้างรายได้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก
อืม
เห็นไหมคะเขาลงทุนขนาดนี้ปีละ 2,400 ล้านบาทคุณโต้งเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
บางทีอาจจะ
สำหรับองค์กรไหนนะที่มีงบไล่เลียงใกล้เคียงกับ
อืม
Google แนะนำให้ทำเลยนะครับแต่ตอนนี้ผู้ฟังน่าจะเบ้ปากมองบนอยู่คุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยใครจะไปมีเบิกสัก
อืม
2,400 ยังเซ็น5คนเลยนะฮะ
อันนี้ล้านบาทอีก
ใช่นะครับก็เลยอยากจะชวนว่าลองกลับไปฟังใน
อืม
episode ที่
อืม
พี่ที่น่ารักนะครับ episode ที่5นะครับ
อืม
เราสามารถสร้างพื้นที่ แบบ Google เลยนะแต่ว่าเป็น
อืม ใช่ พื้นที่ในใจmental
mental space นะครับ
ใช่
โดยใช้เงิน0 บาท
ใช่ค่ะอือฮึ
ใช้เงิน 0 บาทแต่ใช้ความใส่ใจมากกว่า
อือฮึ
2,400 ล้านบาท
นี่โอ้โหเจ๋งชอบมากเลย
นะครับก็จะเป็นรายการของเรานะครับ Give Me 5 Podcast ก็จะเป็น รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปสู่ภาวะตื่นรู้
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งมีอยู่ในตัวของทุกท่านเรียกว่า AHA Moment นั่นเองนะครับอาจารย์ปุ๋ยครับมี
อือฮึ
episode ไหนหรือว่าประเด็นไหนที่มันตกหล่นไปในช่วงการเดินทางของเรามาสู่ episode ที่10ที่อาจารย์บอกว่าคุณโต้งเราพลาดประเด็นนี้ไปได้ยังไงนะมีไหมครับอาจารย์
จริงๆไม่อยากบอกว่าพลาดแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันมีเนื้อหาอีกเยอะมากเลยอะ เลยยังแอบบอกคุณโต้งว่าเฮ้ยจริงๆอาจจะต้องมีแบบเป็นอะไรนะซีรีส์ของอันนี้เรื่องนี้อย่างเรื่องออมเงินอย่างเงี้ยจริงๆอาจารย์ก็ยัง้มีงานวิจัยหลายอันนะที่อยากจะมาแชร์เพิ่ม
โอ ได้ครับได้
หรือมีตัวอย่างดีๆที่แบบว่าเขามีการสอนนะคะเรื่องการใช้จ่ายเงินการบริหารเงินตั้งแต่เด็กๆใน
และถ้าอาจารย์ปุ๋ยมีลูกศิษย์ท่านไหนเนาะ
อืม อืม อืม
ที่เชี่ยวชาญในแต่ละเรื่องนะครับก็สามารถเชิญมาพูดคุยเพื่อเป็นองค์ความรู้ดีๆนะครับให้กับคนวัยทำงานไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำมานานแล้วหรือว่าเป็น first jobber ก็สามารถทำได้ท่านผู้ฟังล่ะครับอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างในฐานะที่ท่านผู้ฟังเป็นคนที่ทำงานมาแล้วไม่ว่าจะทำงานมานานหรือว่าเพิ่งเป็น
ใช่
first jobber นะครับรายการ Give Me 5 Podcast ก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางนะครับในการพูดคุยเรื่องราวเหล่านั้นนะครับและนี่ก็คือ
อืม
episode 10นะครับ Happy Workplace ผ่านรายการ Give Me 5 Podcast Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยสนทนาสาระดีๆรอบตัวสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วหรือว่า First Jobber สำหรับ episode ที่ 11 12 13 14 15 จะเป็นอย่างไรติดตามรับฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้โต้งและอาจารย์ปุ๋ยลาไปก่อนนะครับ Give Me 5 ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่นะคะ
บ๊ายบายครับ